หมากะเห่าพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นบ้านร้างหลังหนึ่งค่ะพี่น้อง ที่เจ้าของเพิ่นอยู่บ้านอื่น เพิ่นก็ปล่อยให้ร้าง อันนี้เป็นโรงจักร สังกะสีก็พังเบิดแล้ว เนี่ยเป็นโรงจักรค่ะพี่น้อง เพิ่นอยู่หมู่บ้านอื่น เพิ่นก็ปล่อยถิ่มไว้จั่งซี้พี่น้อง เป็นโรงจักรเครื่องรีดแผ่นยางเนี่ยนะ สามปีที่แล้วนี่ยังมีคนมาอยู่อยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เพิ่นก็ปล่อยให้ร้างพังไป ตามกาลเวลา เป็นบ้านอยู่ในสวนเพิ่นค่ะพี่น้อง ปีที่แล้วเนี่ยมีคนมาอยู่อยู่ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ปล่อยให้ทิ้งร้างไว้ ไม่มีใครอยู่ทุกคนก็ตุ่มภาคใต้นี่เพิ่นก็สิเอาตุ่มน้ำแบบนี้โอ่งโอ่งใหญ่แบบนี้ทุกคน มื้อนั้นอยู่บ้านของพี่เขานั้น มันเสียดสีระเบิด ก็เลยยังอยู่สองตุ่มสิพาย่างเบิ่งฝนสิตกบ่ฝนสิมาแล้วค่ะพี่น้อง ฝนมาแล้วพู้นน่ะ กลับก่อนฝนตกแล้วพี่น้อง สิมาถ่ายเอาบรรยากาศให้เบิ่งแหน่ก็ฝนตกซะแล้ว